สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้นะคะเป็นวันที่3นะคะ วันที่3เมษายนพ.ศ. 2564จ้า สาวดำก็กำลังจะไปเยี่ยมพ่อปู่388นะคะ ซึ่งพ่อปู่ท่านไม่สบายหนัก ท่านไม่สบายมากนะคะเพราะว่า สาวดำก็ยังไม่รู้นะคะทีแรกยังไม่รู้ว่าท่าน เป็นโรคหัวใจนะคะ สาวดำเพิ่งจะรู้เมื่อคืนนี้เองค่ะท่านผู้ชม พ่อปู่เป็นวูบนะคะพอวูบไปแล้วก็ หัวใจเต้นแรงผิดปกตินะคะเต้นแรงผิดปกติพอดีเลยนะคะมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่ สวนธรรมนะคะ 3-4 คนพอดีผู้ชาย ก็ได้หามท่านส่งโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่ ดูแลพ่อปู่โดยการส่งปัจจัยมา ช่วยพ่อปู่นะคะเป็นการค่ารักษา สาวดำมาซึ้งน้ำใจแฟนคลับมากจ้ะ ซึ้งน้ำใจแฟนคลับมาก เมื่อคืนนี้ส่วนสาวดำก็น้ำตาไหลเลยจ้ะแบบว่า สาวดำก็ไม่เคยนะไม่เคยว่า ไม่เคยจะเจอประสบการณ์อะไรแบบนี้ พอเวลาเขา แบบเข้าตาจนเวลาลำบากนะคะหมายความว่า เวลา อยู่ในที่คับขันนะคะซึ่งทำอะไรไม่ถูกนะคะ สาวดำก็ไม่เคยเจอ พอบอกแฟนคลับ บอกแฟนคลับ แฟนคลับก็หลั่งไหลส่งปัจจัยมาช่วยพ่อปู่ น้ำใจของท่านช่างประเสริฐประเสริฐมากประเสริฐเลิศล้ำมากจริงๆค่ะ แฟนคลับสาวดำทุกคนนะคะ ยิ่งทำให้สาวดำรักแฟนคลับมากรัก FC รัก FC มากค่ะเพราะสาวดำเคยรู้ อยู่แต่ว่าเราเคยรู้อยู่ในวงการว่าเราเป็นนักร้อง แต่ เวลาเราไปแสดงที่ไหนแฟนคลับก็มาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายนั่นเราก็รู้ในแบบนั้นน่ะนะคะว่าแฟนคลับก็ชื่นชอบเรา มาดูเราร้องเพลงมาฟังเราร้องเพลงมาให้กำลังใจเราอย่างเงี้ย แต่เมื่อเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยสาวดำก็ยังไม่เคยนะคะ ยังไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ พอสาวดำอยู่ในเหตุการณ์ฉุกเฉิน พ่อปู่388ท่านป่วยแบบกระทันหันค่ะ สาวดำเพิ่งมารู้กับ คุณหมอเมื่อคืนนี้เองนะคะว่าท่านเป็นโรคหัวใจนะคะ แล้ว เสร็จแล้วไอ้เครื่องที่มัน แต่เครื่องใหญ่ๆที่ตั้งอยู่ใกล้ๆตัวท่านน่ะสาวดำก็ไม่รู้เรื่องว่ามัน ดังมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็คือ ไม่เข้าใจก็เพิ่งจะรู้เข้าใจเมื่อคืนนี้ ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆขอบคุณด้วยใจจริง กราบขอบพระคุณแฟนคลับมากๆที่ส่งเงินมาช่วยพ่อปู่ ซึ่งพ่อปู่ท่านก็ไม่เคย แฟนคลับ บอกโชคบอกลาภแฟนคลับมาถูกบ้างผิดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าแฟนคลับนั้น น้ำใจสุดยอดค่ะสาวดำตื้นตันใจจริงๆค่ะ เพราะว่าพ่อปู่ท่านไม่เคยถือเงินไม่เคย ท่านถือเงินค่ะแต่ท่านไม่เคยเก็บเงิน ใส่พกใส่ห่อ ค่ะมีแต่ท่านแจกทาน ก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งที่ญาติโยมเอามาถวายท่านก็เอาไปแจกทานหมดปัจจัยที่ญาติโยมให้มาท่านก็เอาแจกทานหมด นะคะสาวดำก็เคยไปกับท่านไม่ว่าจะเป็นช่อง ไหนที่ไปถ่ายทำก็จะเห็นนะคะแฟนคลับ FC ของสาวดำก็จะรู้ พ่อปู่388นะคะกับพระน้องกับพระหลานที่วัด ภูน้อย แล้วก็จนมาทำวัดถ้ำนาคาเสร็จท่านก็อยู่วัดถ้ำนาคานี่มาที่สวนธรรมสาวดำ ก็เป็นวัดที่8นะคะที่ท่านจะ ต้องสร้างด้วยบารมีของท่าน เสร็จแล้ว เมื่อเวลาท่าน ป่วยแบบกระทันหันมา สาวดำบอกแฟนคลับ ในไลน์ ก็ส่งคนละ100 200มาช่วยพ่อปู่โอ้ยสาวดำตื้นตันใจมากเหลือเกินค่ะ ตื้นตันใจจริงๆค่ะ ในชีวิตนี้สาวดำจะไม่ลืม น้ำใจจะไม่ลืม คุณงามความดี ของ FC ของสาวดำของแฟนคลับของสาวดำไปจนตลอดชีวิตนะคะ เมื่อเวลาลำบากเมื่อเวลาเข้าตาจนแฟนคลับไม่เคยทอดทิ้ง สาวดำไม่เคยทอดทิ้ง พ่อปู่เลยนะคะแฟนคลับของสาวดำ แต่ตอนนี้สาวดำก็จะมา ถึงที่ โรงพยาบาลอำเภอแวงน้อยก่อนนะคะเพราะว่าหมอ บอกว่ายังเคลื่อนไปไหนไม่ได้นะคะ แต่ว่าท่านก็ดีขึ้น นะคะแต่ว่ายัง ส่งไปไหนไม่ได้แต่ว่าจะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลสงฆ์ขอนแก่นนะคะ เพราะที่นี่ไม่มี ห้องของสงฆ์นะคะ นี่ก็คือโรงพยาบาลแวงน้อยจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณแฟนคลับนะคะ ท่านไหนที่จะ มีปัจจัยที่จะมาช่วยพ่อปู่ก็ ให้ส่งมาที่หมายเลขบัญชี นะคะส่งมาที่หมายเลขบัญชี 422 060 8141 422 060 8141 ธนาคารกรุงไทยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มีน้ำใจอันประเสริฐเลิศล้ำนะคะ ท่านใดที่พอมีปัจจัยจะส่งพ่อช่วยพ่อปู่ก็ ให้ส่งเงินมาปัจจัยมาที่ธนาคาร 422 060 8141 นะคะธนาคารกรุงไทยค่ะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้อยู่ที่นี่สามคืน นะคะ3 คืน 4 คืนก็ถึงจะส่งไปที่โรงพยาบาลสงฆ์ขอนแก่นนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและทุกด้านค่ะ สาวดำจะขึ้นไปที่ โรงพยาบาลก่อนนะคะไปเยี่ยมพ่อปู่ค่ะ